ถูกหวยก็ศาลเจ้าปู่นี่ ทุกงวดเลยบ่
ค่ะ ให้หกเก้าสามหวยออกห้าเก้าสามแล้วก็ได้สอง
อืม ญาติโยม เราอยู่กับผู้คนดวงเฮงวันนี้ ได้ยินข่าวว่าหลังจากปีที่แล้วที่เลี้ยงศาลเจ้าปู่นี่ถูกมาตลอดเลยบอกพี่
ค่ะ
ถูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เมื่อกี้จุดเลขอะไรเมื่อกี้ขอเลขอะไรเมื่อกี้นี่
ยังค่ะยังกำลังกำลังจะจุด
จุดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ยินข่าวว่าคุณพี่ ถูกหวยก็ศาลเจ้าปู่นี่ ทุกงวดเลยบอก
ค่ะได้
ได้ยินข่าวว่า
ได้อยู่
มีเพลงโคราชมาเล่นด้วยโอ
ใช่
้
หลังหลังจากเลี่ยงนะคะ
หลังจากเลี้ยง
ก็ก็ท่านให้ให้หกเก้าสามหวยออกห้าเก้าสามแล้วก็ได้สองตัวอยู่เยอะอยู่
อืม หลังจากเลี้ยงที่เราปีที่แล้วเนาะอ่า
พอได้อยู่ ใช่ค่ะ ก็ได้หวยรายวันอะไรเงี้ย
ตอนนี้เราอยู่กับบ้านไหนครับนี่บ้านอะไร
บ้าน บ้านริมบึง
ริมบึง
ตำบลขามสะแกแสงค่ะ
ครับมาตอนนี้เรามาลุ้นกันนะครับคุณพี่ดวงเฮงได้
ค่ะ
กับศาลตะปู่เนี่ย
ค่ะได้มาแล้วก็ทำบุญ
ทำบุญไปเรื่อย
ทำทานทำบุญทำทานไป
ได้ยินข่าวว่ามีเพลงโคราชมาลงด้วยนะครับเด้อเอาอีกครั้งเนาะงวดนี้เนาะ
อ่ะเดี๋ยวได้
นี่ท่านี้ถ้าได้งวดนี้วันวันที่หนึ่งนี่จัดเลยเนาะ
จัดเลย
ลิเกบ่
ค่ะอยากเอาดอกไม้มิ่งเมืองมาเล่นอยู่งานกฐิน
ปอแป้ ปอแป้ปอแป้
<laughs> ค่ะเดี๋ยวถ้าได้โชคใหญ่ได้สัก ลักสี่ห้าแสนเนาะ
ครับ
เอามาให้ดูดูอยู่
ครับ
ค่ะ
มาขอบคุณ
ไม่ต้องถึงล้านหรอกสี่สามสี่แสนห้าแสนเอามาดูได้ลิเกแค่เจ็ดหมื่น
เอา ก็ ครับ เจ็ดหมื่นบ่ของไม่ปอแป้เลยนะปอแป้คนดังเลยนะครับ
ใช่เจ็ดหมื่นจะมาอยู่รู้จักกันอยู่
อืมเอาแค่เจ็ดหมื่นเนาะเดี๋ยวปอแป้ได้ยินคลิปนี้เอาแค่เจ็ดหมื่นนะไหน
โอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับไปเดี๋ยวเราไปดูเลขทูปกันต่อ
ค่ะกำลังมา
เดี๋ยวไปดูเลขทูปว่า
กินข้าวก่อนค่ะคุณหมอ
อันนี้ขอ โอ้วันนี้มองวันนี้ครับ
ไม่หวัดดีหมอเลยหวัดดีค่ะ
มองวันนี้ครับมาแล้ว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  ขออะไรนะเลขอะไร
ก็พระพิมพ์เห็นยังเห็นตัวนึงยัง
ไม่ขอเลขอะไรนี่เลขอะไรขอลาว
สี่สาม ขอสามขอทั้งฮานอยทั้งลาว
วันไหนวันนี้บ่
วันนี้เลย
เอาวันเสาร์มีบ่
มีทุกวันเล่นทุกวัน
โอ้โห
ฮานอยทุกวันสามัคคีก็มีทุกวัน
เอาถามจริงเถอะ ได้ดีเพราะหวย <laughs> ใช่ไหม
ได้อยู่ได้กินเพราะหวย
ได้อยู่ได้กินเพราะหวย
ใช่
เออเพราะตัวเลข
ได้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 ทำบุญด้วย
เพราะสารสารอย่างเดียวได้ใช่ไหมขอที่ถูกนี่คือ
ก็ ไม่บางทีก็
พอจุดเอง
ไหว้ปู่ที่บ้าน
ไหว้ปู่
ที่บ้านมีปู่พญานาคด้วย
เนี่ย เลี้ยงอย่างเลี้ยงไหว้ปู่อย่าง
ใจ ไหว้ทุกวันพระแต่บางวันก็ไม่ได้ไหว้ถ้าวันไหนติดธุระก็ไม่ได้ไหว้
เนี่ย
แต่จะจะเอานางรำมาให้ดูทุกปีค่ะ
เนี่ย
นางรำมาให้ดูทุกปี
เออ
จากวันเกิดอะไรเงี้ย
อืมอืม
นางรำมาให้ก็ขอท่าน
ครับ
สมมติว่าจะไปงานบวชเนี่ย ไปงานบวชปู่กับย่าเอ้ยวันนี้ลูกจะเอาบุญงานบวชให้ละเด้ออะไรเงี้ย
ครับ
ขอโชคนะวันนี้บางทีก็ออกเลขรถเลยฟอร์จูเนอร์ขอ
อืมเน่านะ
ค่ะ
นั่นเห็นไหม คนจะรวยทำจุดไม่อยู่
บางทีก็ออกเลขบ้านเลขบ้านสิบสองไง
อืม ครับ
ค่ะก็ได้อยู่ได้ห้าสิบร้อยนึงอะไรนึงก็
อืมอืมอืม
ก็พอได้ทำบุญ
ครับ
ค่ะ
งวดนี้ครับ
ถือว่าถือว่า เงินแบบท่านให้มาง่ายๆเนาะเงิน
เนาะเงิน
เงินเทวดา
เทวดาเขาเรียกเงินเทวดา
ก็เราก็ต้องทำบุญให้ถึงค่ะ
เออแน่นอนแน่นอนครับ
ต้องทำให้ถึง ค่ะ
เอาเราไปดูเลขทูบกันไปดูเลขทูบกันไปดูเลขทูบกัน
โอเคค่ะ ค่ะ
เลขดูเลขพี่ดวงเฮงจุดนะถูกทุกงวดกับศาลปู่เราเคยพา เอฟ ซี มาขอ ครั้งนั้นนะมาดูวันนี้งวดนี้จะได้ตัวไหนกันเลขที่ นี่เป็นเลขต่างประเทศนะครับเลขเพื่อนบ้านเรา
อันนี้หวาน
สี่ โอ้โหเลขอะไรนะปะนี้เนาะ สี่สองมั้ง สี่สองศูนย์
ดูสินี่นี่เลข
เลขหันเองอีกแล้วครับ
อ๋อที่จริงมันไม่ค่อยจะหันนะ
เมื่อกี้หันเมื่อกี้อยู่ที่นี่
นี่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 เลขหันมานี่ตะวันออกหมดนี่นะดูสิเนี่ย
ฮะเลขจะออกสมมติว่าเลขออกเฮ้ย
เนี่ย เห็นไหมมาถ่ายทั้งนี้ไม่ต้องไปกลับนะ
อืม เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยว
มันมันจะได้ออกไงเราหันมาเนี่ย เออให้
อืมสี่อะไรเนาะบัดนี้เนาะ เลขหันหนีเลขหันหนี เลขหันเข้าไปศาลนี่ หมุนได้ก็ได้เดี๋ยวหมุนแป๊บนึงได้ ใช่งั้นคุณจะไม่เห็นหรอก ใกล้ๆนี่แหละ สี่ สองแปด นะสี่สองแปด อ่ะเดี๋ยวรอจาก พ่อหมออีกทีนะว่าศาลตะปู่ที่บ้านริมบึงจะให้ตัวไหน หลังจากที่มีคนดวงเฮงถูกทุกงวดนะฮะหลังจากที่เลี้ยงศาลปีที่แล้ว กลับมาอีกครั้งปีนี้นะมาลุ้นกันว่าปีนี้ศาลปู่ ริมบึงจะให้ตัวไหนรอลุ้นครับ โอ้ยพิทิศซึกใหม่นั่งกลางวง
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสักเคกามีจรูเปคิริสิขรตเตจันทริเควิมานีทีเประเคจคามีทลุวนะคาหะนีเคหะวัตถุมหิเขเตภุมมาชยันตุเทวาสรัตรัตวิสมียกคันทพนาคาติคันตาสันติเกยังมุนิวรวัจปูปกตะปูเจ้าบ้านเจ้าฐานเจ้าถิ่นลูกหลานรู้ชื่อก็ดีไม่รู้ชื่อก็ดีให้มากินอยู่ปูไว้กะลูกกะหลานสาธุสาธุข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบไหว้บูชาทุกท่านที่มาจากการอัญเชิญที่ได้จัดสรรพากันสรรเสริญท่านผู้เจริญด้วยบารมีตั้งจิตคิดมุ่งเจ้ากรุงพาลีพระภูมิเจ้าที่ชัยมงคลจงอย่าล่ำไรเร่งให้เกิดผลได้จัดเครื่องบุญตั้งวางมากมายพวกข้าพเจ้าน้อมเกล้าถวายผิดพลาดพลั้งใดขออภัยทั่วกันข้าพเจ้าทั้งหลายเต็มใจจัดสรรถวายเทพเทวันทุกท่านที่มาหัวหมูบายสีมีทั้งเหล้ายาเป็ดไก่ปูปลากุ้งข้าปลายำต้มแดงต้มขาวจัดเข้าอันดับสามมะพร้าวจะเขาตัวข้าหรือว่าเขาตัวใครใบไม้วิววิวปิวมาแต่ไกลอย่าหนีไปไหนเชิญท่านเข้ามาทุกๆพอเท่าไม่ได้กล่าวชื่อด้วยความนับถือด้วยความศรัทธาเชิญมาไวๆอย่าได้ดีรอขอเชิญเถิดหนอเชิญพวกเขาเข้ามา อุดมสมบูรณ์ทุกอย่างหัวหมูก็หัวใหญ่ไก่ก็ไก่โอกอีนางเอ
จ้าโอ้
ย้
ยังคักเนาะ
โอ้ยผลไม้รากไม้กระปอกเปลือกเขาเด้อลูกเด้อ เออ
มีนี่กล้วยไม่ดิบเนาะกล้วยสุก
แม่ เออ อย่างงามเลยเว้ย
นั่นเลยกล้วยสุก
เนี่ยตอกมันนี่เนี่ยแนวขาวผ่องนี่เนี่ยนะ
จ้าเอาของเนี่ยโบราณบ้านเอง มาถูก
เอาเอาเอา
จับให้คนนี้น่ะ
เออมึงหันจับแต่วันไปมึง
จ้าเอาจับจะได้หมานเนี่ยเด็กจะได้ก่อนค่ะนี่
<laughs> จะไปจะมาจะไปเลย
เอาเอาโชคให้รางวัล
เอาเอาในกลางนี่เลยลูกเอาไปนี่
นี่ละจับมาอีเลยเด้อ
อืม
เอาเอานี่
รางวัลที่หนึ่งเด้อรางวัลที่หนึ่งเด้อ
โอ้ยาแนวนี่มันคุยกันไม่ได้เนอะมันดังเนอะลูก
ใจมัน
มีใครสูบบุหรี่ขอบุหรี่จักมวนเด้อมาให้พ่อเฒ่าใหม่นี่น่ะ
ไหนเจ๊
หาใบตองเนี่ยใบตองหลังบ้านเนี่ยไปไปเอาม้วนใหญ่ๆไปใบตองบ้านยายไผ่นี่นะ
ไหนดูปู่จับอะไรให้
พ่อเฒ่าจับให้วันนี้
เขาจับให้
เจ็ด
นั่นเลยเจ็ดหก
หก เอ้า
จ้าจ้า
ไปจับให้เข่งนี่ ยายไผ่ตัดใบตองม้วนยาวมาให้พ่อเฒ่าจักม้วนใหญ่ๆเลย
สาม น่ะ เออ
ใบตองมาม้วน
รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่เด้อรางวัลที่หนึ่งอยู่อะไรบ้านริมบึงวะ
อันนี้บ้านนู้นเจ้าค่ะ
บ้านนนทคา
อันนี้ริมบึง
ริมบึง
ไปมีงานไปทางหุ่นดานเดี๋ยว
ไปหาใบตอง มาเลยนี่ ถึงไหนแล้ว
ปู่จะให้โชคแล้วปู่จะให้โชคแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงเรียงตะปู
จักโมงแล้ว เก้าโมง
สาม ดูจากที่ไข่
บอกว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไหมเดี๋ยวให้ไหมเดี๋ยวให้ไหม เดี๋ยวให้ไหม
สาม
สา
เขียนไหมเขียนตัวใหญ่ให้ปูจะเขียนปูให้ปู
เอาลูกรวยรวยเด้อ
โอเค ขอบคุณครับปู
จะมั่งให้มีเฮ้ยมึงมันมีน้ำฟองนี่ปีนี่นะ
มาแล้ว
เออหาน้ำฟอง
เออ นั่น
กำลังกำลังไปเอามาจ้ะกำลังไปเอามา
เออ
ถือโชว์ลูกบ้านนะเอาเด้อครับนี่เด้อ เรียกปูให้นี่
ไปรวยรวย
เด้อเด้อปูใจ
ไปเด้อ
เนี่ย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ซื้อเอาเด้อซื้อหลายได้หลายเด้อ
<laughs> อ่านั่นนั่นนั่นซื้อหลายได้หลาย
ซื้อหลายได้หลายเด้อ
นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ
หลายได้หลาย โอ้ยแดงจ้อยเลยเนาะบัดเทาเนาะ
แดงจ้อยเลย
ลูกหลานก็ลืมไป
เอาปอกตัวกัน
มีไหมของใครมีของใครมีลอตเตอรี่
ป้าป้าเดี๋ยว
อันนี้ผมเอา เออ
เออเรารวยเอาเหล่ามาให้กินเลยลูก
จ้าโอ้ยไม่ต้องห่วงปะเท้า
อ่าดูมวนยาดู พักแค่
เดี๋ยวว่าอย่างคักเลยเนาะ
เออยังอันนี้แม่มันถูกอกถูกใจเว้ย
เออ
เขาท่าเขาท่า
จากกระแลกก็ไม่ดูตั้งเลยนาง
จ้า ให้ลูกให้หลานได้กันคักๆอยากดูเพลงโคราชวิ่งอยู่แน่แต่เอามาให้ดู แล้ว
เออเป็นโคราชจริงอันนี้จริง
จ้าจ้ามีหางเครื่องได้
ไหนที่ไหนมา
แม่ปู่ให้เลขตะวันเลยวันนี้ โชว์โชว์ไปโชว์ผมโชว์นู่นโชว์นู่น
อาญาติโยมทั้งหลาย
เออนั่นโชว์นั่นไหม
อยากรวย
ญาติโยม <laughs> ญาติโยมญาติโยม เอาดูดีๆดูชัดๆอืม
อ้าวขยายมาทั้งก็มาคือกันเอา
อืม อืมเอา ขอบคุณครับมามาแม่ปู่ให้เลย
ลืม
อ่ะ
ลืม
ยายดุนจำได้นะ
ฉันจำไม่ได้
งวดที่แล้วปู่ให้อะไรนะปีที่แล้ว ที่ว่าออกสามตัวเลยเนาะ
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้าเนาะปีนั้นเนาะ
ศูนย์สามเก้าเออ
พ่อพญาลมขาวเด้อลูกเด้อ
เดือนนี้ไหม หรือว่าเดือนก่อนนั้น
เออพ่อพญามาแล้ว
ยักยักเดือนนี้ไหม
ไอ้นายยืนตรงนี้
ก็อยู่ต่ำลง
นะครับ
เขาเขาจะถ่าย
มาพยุงอะไรพื้นนี่
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้าเนาะปีนี้
เออให้มีเงินมีทองให้รวยเงิน
ปีนี้ได้
ปีนี้หกสี่สาม
รวยทองกับหมูทุกคนเด้อลูก
หกสี่สามจับมือ
เออ
เด้อก้าวขาขวาตกหลุมเลย
ดูแบบเดียว
เฮ้
เด้อ
เยี่ยมเยี่ยม
เอาทำบทเธอลูกอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าหมูเด้อลูก เออให้มั่งมีเงินทองให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกผู้ทุกคนพญาลมขาวกับคนเด้อลูกเด้อเออให้รวยรวยรวยทุกผู้ทุกคนเด้อลูกเออไม่มีอะไรให้นอกจากคำว่ารวยเด้อลูกเด้อ
อ่ะนะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมฝากทางเพจพี่อ๋อลูกอีสานแล้วก็ช่อง YouTube รัชนีชาแนลไว้ด้วยนะครับเผื่อ เราจะตามหาแนวทางรัฐบาลไทยให้ เอฟ ซี หลายจุดหลายที่นะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่หนึ่งนี้นะเลขที่ได้มาก็อยู่ในคลิปขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับคลิปนี้ขอท่านโชคดีสวัสดีครับ